สวัสดีครับ วันนี้ วิ่งสองรอบสิบโล ใช้เวลา เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ วันที่สิบเอ็ด เดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เวลาหกโมง ห้าสิบสี่นาที วันนี้วิ่งสองรอบสิบโล ใช้เวลา หก หกสิบนาทีเฮ้ย เจ็ดสิบนาทีชั่วโมงสิบนาทีนั่นเอง วันนี้ วิ่งโคตรเหนื่อยเลย เรา รู้ละ ว่าไอ้หมอนั้นมันวิ่งยังไงอ่ะ มันวิ่งปลายเท้าอ่ะ มันซ้อมมา เป็นปีแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้แรงอะไรหรอก ให้ขามันแข็งแรงไง แล้วมันก็สะบัดเอาไง เออถึงว่า ถึงว่าเหงื่อมันไม่ออกไงเออคือว่ามัน ติไอขามัน ขามันสมบูรณ์แล้วอ่ะคือว่า มันสะบัดไงมันสะบัดปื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 ดอย่างเงี้ย เราไปทำตามมันอ่ะทำไม่ได้หรอก เราต้องฝึกอ่ะอย่างน้อยก็ เป็นเดือนอ่ะ เราวิ่งตามตามมัน ประมาณสามร้อยเมตรอ่ะ เหนื่อย เราเวลาเราวิ่งเนี่ยเราโยกทั้งตัวเลย เราล็อกแต่ แต่แขนอ่ะส่วนมากจะล็อก แขนซ้ายอ่ะแขนขวาเราจะสะบัด ตามจังหวะ แต่อันนี้ มันล็อกทั้งตัวล็อกทั้งแขนอ่ะมันสะบัด ไอ้ตรง ปลายนิ้วนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันวิ่งปลายเท้าอ่ะปึ๊บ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  ทีนี้เรารู้แล้ว แต่ถ้าเราอยากวิ่งตามมันอ่ะเราต้องซ้อม อ่างั้นแค่นี้แหละครับ อย่าให้เสียเวลา ดูหน้าหน่อยสิ ไม่ได้ดูหน้าตัวเองมา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว วันนี้ปวดท้องอ่ะจริงๆแล้วไม่อยากจะมาเลยโคตรขี้เกียจเลยช่วงเนี่ยไม่รู้เป็นไร ไม่อยากจะมาวิ่งเลย แต่มันนอนไม่หลับอ่ะเราก็เลยมา วันนี้ใส่ออตราบูทยี่สิบเอ็ดมาวิ่ง มันคงครับรองเท้าคู่นี้มันคง ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบเจ็ดนาที โอเค งั้นแค่นี้แหละ อย่าให้เสียเวลา